ปราบปรามการค้ามนุษย์ตรงนี้ ทางด้านของนายกรัฐมนตรีเองท่านมีความเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการที่ประชาชนตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์รูปแบบใหม่ๆเนี่ยมีให้เห็นมากขึ้น โดยรัฐบาลเองท่านให้ความสำคัญนะคะกับการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์อย่างจริงจังแล้วก็ต่อเนื่องในทุกมิติ ซึ่งจากผลการดำเนินงานปราบปรามการค้ามนุษย์ที่ผ่านมาค่ะก็ส่งผลให้ประเทศไทยเนี่ยได้รับการจัดอันดับที่ดีขึ้น โดยอยู่ในระดับ tier 2แล้วก็มีเป้าหมายไปสู่สถานะ tier 1ซึ่ง tier เนี่ยนะคะแบ่งเป็น 4 ขั้นด้วยกัน เดี๋ยวจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราติดตามค่ะคุณผู้ชมคะโดยกลุ่ม tier 1นะคะก็คือว่า ประเทศที่ปฏิบัติตามมาตรฐานขั้นต่ำของกฎหมายในการป้องกันและปกป้องเหยื่อการค้ามนุษย์อย่างครบถ้วน อันนี้คือ tier 1นะคะจากการแบ่งนะคะของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีการจัดทำรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ตามกฎหมายว่าด้วยการปกป้องเหยื่อการค้ามนุษย์นะคะโดยมีการเทียบสถานการณ์ทั่วโลกกับมาตรฐานของสหรัฐ tier 1ผ่านไปแล้ว ส่วนกลุ่ม tier 2เนี่ยค่ะคือเป็นประเทศที่มีการดำเนินการยังไม่สอดคล้องกับกฎหมายดังกล่าว แต่ว่ามีการแสดงให้เห็นนะคะว่าโอเค คุณพยายามที่จะแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์แล้ว มีการจับกุมเพิ่มขึ้น มีการสอบสวนเพิ่มขึ้น มีการดำเนินคดีเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้ ส่วนกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่ม tier 2ที่อยู่แบบ watch list ก็คือต้องจับตามอง ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นประเทศที่มีการรายงานถึงเหยื่อการค้ามนุษย์เพิ่มขึ้น หรือไม่มีหลักฐานชัดเจนว่ารัฐบาลได้พยายามต่อต้านการค้ามนุษย์ ส่วนกลุ่มสุดท้ายก็คือ tier 3อันนี้ประเทศไทยผ่านมาแล้ว ก็คือประเทศที่ดำเนินการไม่สอดคล้องกับมาตรฐานขั้นต่ำตามกฎหมายสหรัฐ แล้วก็ไม่มีความพยายามเลยในเรื่องของการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ ตอนนี้ประเทศไทยไต่ขึ้นมาอยู่ในระดับ tier 2แล้วนะคะคุณผู้ชม และอย่างที่บอกว่ารัฐบาลเองให้ความสำคัญนะคะ ให้ความสำคัญยังไง ก็คือการแก้ไขปัญหา แก้จริงจัง แก้ต่อเนื่องเลย แล้วก็แก้ทุกมิติเลย ซึ่งจากผลการดำเนินงานอย่างที่บอกค่ะว่า จากการแก้ปัญหาเนี่ยแหละค่ะ จริงจังต่อเนื่องทุกมิติทำให้ประเทศไทยขยับจาก tier 2 watch list ก็คือ tier 2ที่ต้องจับตามองนะคะ มาอยู่ใน tier 2แล้วก็เป้าหมายก็คือไปสู่สถานะ tier 1ให้ได้นะคะทีนี้จากการรายงานค่ะสถานการณ์การค้ามนุษย์หรือว่า TIP ประจำปี 2022 ของสหรัฐอเมริกา มีการให้เหตุผลสำหรับการปรับสถานะที่ดีขึ้นของไทยด้วย ซึ่งเป็นการปรับเพิ่มขึ้น อันดับสู่ tier 2ก็เป็นเพราะว่ารัฐบาลไทยนะคะได้แสดงให้เห็นว่าพยายามแล้วแหละที่จะเพิ่มมากขึ้นในการต่อสู้กับการลักลอบการค้ามนุษย์ ภายใต้ข้อจำกัดในเรื่องของศักยภาพและการระบาดของโควิด -19 ในช่วงที่ผ่านมาคือมีการระบาดของโควิด -19 แต่ก็ยังคงที่จะเดินหน้าในการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ ก็ทำให้เห็นได้ว่าไทยเนี่ยเพิ่มการสอบสวนกรณีการค้ามนุษย์ มีการปรับแก้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง มีการลงโทษผู้กระทำผิด มีการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์แห่งใหม่ มีการจัดทำแนวทางสำหรับเจ้าหน้าที่ด้านแรงงานเองก็ดี แล้วก็มีการระบุตัวเหยื่อของการค้ามนุษย์ได้มากขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่ไทยทำแล้วก็ทำให้ต่างชาติเนี่ยเห็นนะคะ ส่วนข้อเสนอที่ไทยได้มานะคะ ก็เช่น เพิ่มการดำเนินคดีและลงโทษผู้ต้องหาการค้ามนุษย์ มีการดำเนินคดีเชิงรุกกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะคุณผู้ชม นอกจากนี้มีการบังคับให้มีการจ่ายค่าจ้างอย่างสม่ำเสมอ รวมไปถึงให้สิทธิ์ลูกจ้างถือครองเอกสารประจำตัวก็คือไม่ได้มีการไป ริบไม่ได้มีการไปเก็บในส่วนของเอกสารต่างๆ การข้ามแดนต่างๆ อย่างเช่น ยกตัวอย่างก็คืออย่างแรงงานต่างด้าวที่เป็นชาวต่างประเทศ3สัญชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เข้ามาทำงานในไทย อย่างเช่นในเรื่องของภาคการประมงที่อาจจะมีปัญหาอยู่บ่อยๆ ครั้งในเรื่องของการค้ามนุษย์ ทีนี้เนี่ยในส่วนของการเปิดตัวคุณผู้ชมคะ รายงาน TIP Report 2022 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาได้มีการประกาศรายชื่อ TIP Hero นะคะก็คือ นักต่อสู้ต่อต้านทางด้านของการค้ามนุษย์หนึ่งในนั้นมีคนไทยค่ะก็คือคุณอภิญญาทาจิต จากองค์กรสเตล่ามาลิสสังฆมณฑลจันทบุรีได้รับคัดเลือกนะคะให้ได้รับรางวัลในฐานะที่ผู้ทำงานด้านการช่วยเหลือเหยื่อการค้ามนุษย์ในอุตสาหกรรมการประมงไทย โดยทำงานหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านการค้ามนุษย์เป็นระยะเวลากว่า 7 ปีด้วยกันมีการช่วยเหลือแรงงานที่ถูกบังคับใช้แรงงานแล้วก็สร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการค้ามนุษย์ในเด็กซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นข้อมูลเนี่ยที่ทำให้เขาทำงานเนี่ยตลอด 7 ปีที่ผ่านมาทำให้ได้รับรางวัลตรงนี้ นอกจากนี้ค่ะทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เขาเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะแล้วก็พบว่าปัจจุบันเนี่ยขบวนการค้ามนุษย์เนี่ยเปลี่ยนรูปแบบการกระทำผิดมาทำผิดผ่านทางช่องทางออนไลน์เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นการค้าประเวณีก็ดีการหลอกเด็กนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กหญิงเด็กชายรวมไปถึงผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงด้วยไปเพื่อผลิตสื่อลามกอนาจารรวมไปถึงการหลอกลวงการโฆษณาจัดหางานชักชวนคนไทยให้ไปทำงานต่างประเทศ ในปี 2565 นะคะคุณผู้ชมดูนะมีคดี ค้ามนุษย์ผ่านช่องทางออนไลน์ 182 คดีด้วยกันคิดเป็น 71% ของคดีค้ามนุษย์ทั้งหมดนะคะซึ่งเพิ่มขึ้นจากปี 2564 ที่มีจำนวน 107 คดีเนี่ยคิดเป็น 70% ของคดีค้ามนุษย์ทั้งหมดอันนี้เป็นคดีค้ามนุษย์ที่เกิดขึ้นจากการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะแล้วก็รัฐบาลเนี่ยก็เลยมีการวางแนวทางให้ทุกหน่วยงานบูรณาการแก้ไขปัญหาตามแนวทางป้องกันแล้วก็ปราบปรามการค้ามนุษย์พร้อมบังคับใช้กฎหมายกับผู้กระทำผิดอย่างเด็ดขาด ข้อแรกเลยค่ะบันได5ขั้นตรงนี้ก็คือการเพิ่มขีดความสามารถในการบังคับใช้กฎหมายข้อที่2การถอดบทเรียนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ข้อที่3การยกระดับศูนย์บัญชาการป้องกันการค้ามนุษย์ในด้านของแรงงาน ข้อที่4ยกระดับระบบรับเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียน เรื่องที่5มีการตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจต่อต้านในเรื่องของการค้ามนุษย์ทางด้านของแรงงาน รวมไปถึงให้สาวถึงต้นตอนะคะ เพื่อเป็นการถอนรากถอนโคนเลยให้ถึงปัญหาเลยให้ถึงไปอยู่ถึงผู้อยู่เบื้องหลังเลย แล้วก็รณรงค์ให้ความรู้กับประชาชนตระหนักถึงภัยการค้ารูปแบบใหม่ๆ โดยการประชาสัมพันธ์เชิงรุก ให้รู้เท่าทันเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนเนี่ยแหละค่ะ อันนี้เป็นความเป็นห่วงเป็นใยของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ กับการค้ามนุษย์ในการปราบปรามการค้ามนุษย์